สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องจริง
ไปแล้วจ้า
<laughs> หาตั้งนานจ้อค่ะ
เอ๊ะเขาจะส่งไอ้นั่นให้ก็ไม่ส่ง
หา
ไปเลยไปเลยไม่ต้องเอาน้ำมิ่งไปไปเลย
หา ไม่เต็งงู
ไปเลย ไปเอาน้ำมิ่งขึ้นรถ
แม่หนูหาตั้งนานเด้อ
เอ๊ะ ก็ยังบอกอยู่ ว่าตรงที่ตะตุงมาถ่าย
จมด้วยเหรอ
ฮะ
จมอ่ะ
จมเมื่อคืนน่ะ
เมื่อคืนก็จมอยู่นี่นะ
จ้า
อ๋อ
No อย่า จะไปแล้วเดี๋ยวแม่
อันนี้
เดี๋ยวย้ายแม่โคเข้าบ้านก่อน
เออ
ไม่ใจอุ้มหนูไหวด้วยอ่ะ
จะไปสุรินทร์วันนี้เหรอ ไปป่ะสุรินทร์วันนี้
ก็ไปวันนี้เดี๋ยว
ไม่ไหวเหรอ
อุ้มไหว อุ้มมึงไหวด้วย
กระสอบข้าวยังแบกมาแล้วเลย
ไอ้ยาสนอม จะไปแล้วนี้
เดี๋ยวย้ายแม่โคกลับก่อน
อ๋อ
อีน้องพรก็อยู่นี่แหละงั้นไปเฝ้าน้องพรให้แม่หน่อยไป
ไอ้ไอ้ได้
อย่าไปรักขับเล่นเยอะ
ขับเล่นเลยแหละ คุณโป
ย้ายอีสมพงษ์เข้าบ้านก่อน
ยายน้องสมพงษ์เข้าบ้านก่อน ไปดูกัน
ไอ้แทนไม่อยู่
อ้าว
ไอ้แทนไปเตรียมตัวแต่งรออยู่
อ๋อ
ก็ไปบ้านเหรอ
ผมยุ่งมาก แม่แตงอุ้มไหวด้วยอ่ะ ขนาด พ่อหนูอ่ะ แต่ก่อนอ่ะเป็นเด็กใช่ไหมพ่อก็อุ้ม ขี่หลังบ้าง แต่อย่างเงี้ย พ่อบอกว่าหนูหนักอะ ไม่ไหว สวัสดีค่ะ โอ้ยหมวกอยู่ในรถอีกแล้ว โอ้ ต้องมาเฝ้าแล้วใช่ไหม นางพร เซตเราไป สวัสดีค่ะ เซตละบอ โอ้ยมือเศร้าฮะบ่พ่อแม่ตะเลิดทางหนีมาตั้งไกล วนสามสี่รอบพุ่นน่ะ หันเร็วไปไหมขอขอโทษค่ะ แม่แตงอุ้มไหวด้วยอะ <coughs> เออ เจอยายตอนนี้เข้าบ้านแล้วนะ สตินสวัสดีค่ะ อาจารย์ออสสวัสดีค่ะ ไปจ้า มาบะท่าน งงอย่าง สมพงษ์ ไปจ้า เออ บ่อยู่หรอวะ เฮ้ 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 อ๋อไม่เห็นคนเหรอ ฮะ ยา
ไปสุรินทร์ด้วยกันไหม
มาซื้อด้วยกันอันนี้เกี่ยวเสร็จยัง
แล้ว
เสร็จแล้ว
ปิดเทอมแล้วเหรอไปสุรินทร์มา
พี่เธอแล้วไปซื้อ
จังหวัดสาม
อายาที่นี่ก็มี
ฮะ ไม่มี
มี
เดี๋ยวจะตีกันเลยน้อย
ไอ้ ไม่ตีหรอก <laughs> เฮ้ยไปรีนนำกันนะจ้าน ไปจ้าเดินตามตูดใต้ต้อยเลยจ้า พวกอยู่ในรถ เราหมวกด้วย โอ้ยน้ำหาตั้งแต่โดนเลยเนี่ย มาตั้งแต่เช้าอ่ะ วนหาอยู่นี่ล่ะ ผ่านตรงนี้ตั้งหลายรอบเด้อเพิ่งมารู้ว่ามันเข้าซอยมาตรงนี้ ไม่เห็นรถเทรลเลอร์ด้วย พอพ่อพามาปุ๊บนู่นเจอเลย <laughs> มาคนเดียวไม่ได้เนาะไม่รู้จักทางเขาเนาะ อื่นแค่พูดชื่อกันก็รู้แล้วว่าเอออันนี้สวนของใครตรงไหนตรงไหนติดกับสวนใครแต่มิ่งเหรอมิ่งก็ไม่รู้ มีต้นเขาเรียกว่าอะไรต้นอะไรเนี่ยตะโขบเหรออ๋อไม่ใช่ แบบนี้ต้องให้แม่แตงขับเทรลเลอร์เองแล้วเนี่ย เนี่ย <laughs> นี่นะจ๊ะอันนี้ก็จะย้ายเจ้าสมพงษ์กลับบ้านก่อนเนาะ รถเกี่ยวเดี๋ยวก็จะเอาไปสุรินทร์แล้วค่ะ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะ
สวยเนี่ย
สวย
อ่าเป๊ะเลย
โอ้ตกใจหมดเลย
ไม่ได้พันล้อ ไม่ได้พันล้อ
ไม่ได้วิ่งครับ
ขึ้นไปแล้วจ้า พี่ไอ้นั่นขับเหรอ อ่าอ่าพี่พี่ทอทง กลับบ้านกัน เมื่อคืนจมอยู่นี่อ่ะโอ้แต่ว่ามันไกลนะ เสียงแสบหูมากเลย เอ้ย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 
ไปสุรินทร์เลยวันนี้
เรียบร้อย
เข้ากันเข้าออก
แก้ว <laughs> ไปละจ้า
ไปได้ไหมพ่อ
ไปล็อกขึ้น โดดขึ้นเลย
<laughs>
โดดขึ้นเลยไหม
ไปแล้วจ้า ป้าบักเอ้อ โอเคค่ะทุกคน
ไปสุรินทร์ไหม
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ้า
ก็อยู่นี่ป่ะ
ดูพ่อไปแล้ว ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ